โอ้สูบสายสายนึงครับนี่ป๊าบ ได้สได้สูบไปอ่ะ
ว่าให้เขาแปลท่อตัวหันว่าอาหารคนว่าเอาท่อเข้าเนี่ยแล้วกัน
อ๋อ
ท่อเพิ่นมาหามันเป็นนั่นเป็นนี่ยากยากกันคือท่อไปน้ำกันอยู่
ครับ
ที่กับแม่อยากให้กด
อืม
เป็นน้ำอยากกินเรื่องน้ำอยากคนออกไปเทศตา
สานาราสานี่ว่าที่ได้ปลาไหล
ตา
เออตัวใหญ่พร้อมบ่
ตัวใหญ่นี่จะบักกิโลเด็กน้อยมันอุ้มชายลูกเลย
เออ อันนี้น่าจะเยอะมัน
แม่นี่มันนั่งเรื่องกันบักได้วันมันนอนสูบปากเขาก็อยากไล่อยากไล่มันดีเสียงเสียงเสียง ได้ว่า ปาก เขานอนจะว่าอยากไล่ มันมานั่งพูดไปเอง ตายไหน เขาถือเขาเอาถือไว้เนี่ย คักๆที่การจะดึงขึ้นว่าฉันจะได้แอวรถ
ใส่รายงานเด็กอีกแล้วมื้อนี้
ดึงปลาปลาที่จะตัวใหญ่ใหญ่
มือว่านใส่เสื้อดึงมามื้อนี้มีบันไดลง ไม่น่าได้ปะคอ นั่นนั่นนั่นน่ะ เสียนเสียน
เอาง่าไม้ให้น่ะออกอันนะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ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  มันได้งาไม้ยังวะ
เด้อ ดึงง่าไม้ให้น่ะออกล่ะ ดึงมาทั้งเทิง ดึงมาทั้งเทิง
บักแต่น้อยเมื่อยแล้วบักแต่น้อยนี่ที่ตรง
เอาปลาเอากุ้งน้ำปัน
คนนี้คนเรียนปั้นกี่ตัว
พูดพูดปะคอหางพูดข้างหลังอู้ปลาดูปลาดู
ปลาดุก
หรอ จะดูไง
โอ้ดีดปลาปลาซิวออกหมดเลย แห้งหลาย
เบ็ดด้วยตัวตัว ไปคว้าเบ็ดด้วยเถอะ ได้จะดูใส่สามโลไปเลย
โอ้โหหัวจับโลกลัว
รถถนนโง่เข้าใจ
ขั้นขั้นขั้นก้อยเพิ่นเพิ่น
มีคนเสือ
เชื่อเฝ้าใส่ตัวตัวใหญ่หลาย
โอ้ ปลาโดว่ะ
ปล่อยไม่กันนะ ปล่อยไม่กัน
มาดูหน่อย
มาปิ้ง
มันมาดูบางอย่างนี่บ่ติดหรอ ตัวไม่บ่หัน
ครับผม
โอ้พี่กายบักกิโลนี่
นิ่งๆเธอนิ่งๆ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 นิ่ง
ผู้ด่าว่ามันที่น้ำบักเธอหุ่นไปสวดลงหุ่นบักเธอเหยียบไปมันเต้นออกสองตัวหุ่นประคอง
มันเคยกิน
เนี่ย
กินยังบ่นี่
เขาคือจะอ่าน
เอาดึงขึ้นมา
ยังบ่
ๆเอาเลยเธอเอาเลย
อ่อนแม่
เดี๋ยว
อ่อนแม่
คือใบไม้นี่ละ
พร้อมกดอะไร
ครับสองมือ
เอาใจน้ำมันดู
อ่านว่ามันกันแล้วเอาเป็นอยู่ให้เหรอขันอยู่หัวลงสูง
แบกแบกว่างมือแบก แบกที่บ้าน
โยนข้างเหรอ โยนในหัว
ลูกน้องอะไรผมก็รับเอา
มามึงไม่อยู่นะไม่นี่ละ
โอ้โห ตัวใหญ่เติบเนี่ย
จับปลาสองมือบัก
ถึงงาไม่นี่ออกเถอะ
ปลายังไง
ปลาคอหรือปลาดุกเรียกว่าตัวเก่าอีกเด้อตัวมันเรื่องหลังตัวนึง
เอาขึ้นไปบานมันเป็นตะไคร้
อื้อหือ
เรื่องกระดาษไปห้องเพื่อน
ปลาโดนนะ
เอาขึ้นไปหันมาได้
เอาขึ้นนี่ แล้วก็เดี๋ยวปลาเรากุ้งก็มา
เห็นปลาคอใหญ่เนาะ
กุ้งน่ะเป็นนอนอยู่
บ่แม่หัน
กุ้งเนี่ยหันเป็นนอน
งานผมก็ได้ไหมเข่งยกขึ้นหอดยกขึ้นบ่ ให้ตอนยกมาให้ได้
เกี่ยวมา
เจ้าเดี๋ยวอ่ะ
มา
เอ้า
เรื่องมันเป็นเพศอยู่แม่
เอามาหักมาดู หือ อึ๊บ ปุ๊บ อันครับ โอ้โห ปลาโดปลาคอ ปลาพูนะพูนะ
ตาน้อยลงมาเก็บ
ตาน้อยลงข้างคอมันแม่
ตาน้อยลงมาเป็นตาน้อยพวกเนี้ยพุ่นอ่ะ
เออ
ได้ป่ะ แล้วนี่ไอ้ต่อไอ้ต่อไหนนั่นแหละกูแก
เดี๋ยวตีนมึงเนี่ยนะ
ไหน ตัวตัวอย่างออก
ตาน้อย
นั่นนั่นนั่นนะ
อะไรวะ เอาตัวเฮ็ดหยัง
เอา
อืมได้แล้ว
เอาไปไงทุกคน
เอาปลาใหญ่ก่อน
ไม่แม่นี่บ่ละนี่ได้บ่ละ ว้ายว้าย มันรวยรวยลงไปเลย
ไม่น่าจำไหม
โอ้โหได้เชียร์ไหนเดียว เอาให้ต่อให้ต่อเลย
ต่อไอ้ต่อ
อ้าว มา
เฮ้ยบ่ล่ะ
อืมปลาโด ปลาโดปลาคอตัวใหญ่ เบิ่งทางขึ้น เออเป็นปลาตองปลาข้อปลาโด โตบักใหญ่ เอาครับ ฮะ นี่ครับยังครับ
หมดแล้วมั้ย
ยังมีอีกอยู่ครับ
เอาลูกยางมันมัดใส่กับยาง ในรถไว้ เห็นอยู่บ่ยางมันเห็นบ่ยางอยู่ในเห็นเป็นโล่งเห็น นี่ก็ชั่วกินได้เพียง
มาบักสองโล
ตัวโลวะโอ้ย ปลาดุกวะนะ
เป็นจังไดสิ
อุ้ย
โจมาเลย
ไปไม่นัด ปลาด ปลาโดวะ
บักจอกวนมันจนเก็ดหลุนหมดมันหมดเห็นมัน
เดี๋ยวมันเหย้าด้วย
อืม โอ้คือบุญเท่าไหร่คุณมันน่ะ
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะปลาดุกปลาดุกใหญ่บุญ
นี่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 
บุญตัวนึง
ไฟนี่
ปลาดุกใหญ่ทางหลังไม่ใช่นะ
นี่นี่น่ะตัวนี้โอ้ยแม่
ปลาดุกใหญ่ทางหลังไปหาเจ้าหลังหาตีนนะคะมันสิปักตีนหัน ของน้ำขาเหรออยู่น้ำขาเจ้าก็ดี อยู่ของน้ำขานั่นน่ะทางหน้านี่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 
จับเลย
เออนั่นแหละจับไปเลยให้ให้ยก
เอาเอามันถือเอา เอา พกเนี่ยเขาไม่หยังดอกปล่อยบัวมันสูบเอาขาเขาไว้นี่นะ
ทรมาน มันบ่เออมันบ่ท่านปูท่านปลามันกินยาก
แมงลงน้ำเอาเดี๋ยวมันเกิด
เอาใส่ด้วย ตัวนี้นี่มัน หมุนลงทางตีนเจ้า บุกบุกบุก
เอาเศร้าเอาก็ได้
ลงบน ไป
โอ้คือดักแก หาโล โอ้มันบ่อยู่
นี่นี่นี่ปลายังนี่
เอาแม่
กูนี่ตรงนี้
<laughs> แล้วตะกุ้งแล้วตอนนี้ เบิ่งสรุป
เฮ้ยปลาดู
ผลประกอบการที่ได้นี่ นี่ครับปลาโด ที่ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้เออ ข้างล่าง <laughs> นี่ ปลาโดไรนะครับนี่ อืม นี่โตใหญ่เนาะ ปลาโดปลาคอ อันนี้ปลาข้อไม่จัด
ปลาดูสามตัว
ปลาโดสามตัว นี่ รุ่นซ้ำนี่
สามตัวตัว
สี่ตัว
สี่ตัวสาม
สี่สี่ไล่มันอยู่หั่น โอ้กวนมุ้ยฝาน้อยมีปลาโดเนาะ
อืม
เนาะ
มันเลยกินปลาปลาน้อยหมด
จับปลาคอโซ่ถ่ายรูปเนาะ ไอ้เรื่องจับขึ้นเนาะ
ลองจับล่ะมันหลุดมือเบิ่งได้
ยกยกยก คอแข็งแข็ง
นี่ เอาเห็นหน้าปกนะ
ใหญ่สุดแล้วบ่นี่
โอ้ใหญ่สุดพี่ ล่างนี่ทางนี้ทางนี้ใหญ่สุด
ใหญ่สุดแล้วบ่ มึงลงน้ำของเพิ่นเด้อ ลงเพิ่น
ลงแล้วลงซ้ายหนึ่งสูบพุ่นน่ะสูบตัวในซ้าย
สูบอีกรถ
หลังหน้าปังวะ
เอาอยู่บ่ตัวนี้
เอาเอาเอาเขาสิลงน้ำนี่
ยายยายขอเลย
โอ้
ยกอุ้มขึ้นจังหน่อย
<laughs> นี่ตากล้องนี่ถ่าย
อันซ้ำนี่ละ ฤดูกาล
นี่นะ
เมษากระสูบอีก
ได้หลายอยู่สำนี่ มันทยอยทยอยจับมากมันละ ทบหลายเทียละ
เราบ่ย่านปลาน้อยตักบ่พันนี้
หลายโตแต่
มันบ่มีปลากระเยง
ปลาดุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยออกได้แล้วเนี่ย
ผัดเด็ดเด้ ตายแล้วตัวนั้น
หงายท้องแล้ว
เขาขึ้นอีกอยู่พุ่น
นั่นปลาน้อยขึ้น อืม ผลประกอบการ โอ้ปลาดุก ปลาดุกหน้าโตไงเนี่ย
ปลาดุกไหม
ปลาดุกหน้านี่
ปลาดุกตัวใหญ่งามดีอยู่
อืม สาตัวหลายยุมันสูบหมด
พูดอ่ะ โอ้ปลาตองเนาะมันบ่อนนี่เนาะปลาตองหลาย
อืม
ปลาตองบ่หลายแม่มาปล่อยจังว่าเป็นกระคู
โอ้
มันนะ
ปลาโดเขามาปล่อยบ่มีปลาโด
ปลาดุกมาเอง
ปล่อยปล่อยก็ปลาตอง ปลาโดบ่ได้มาปล่อยเลยเนาะ
บ่มี
มันมาเองปลาโดหันปลาปลาตองหันปล่อยอีหลีปลาตอง
ปลาโดน้ำน้ำแกง
มัดมาแต่ น้องหลาดพุ่นเลยปลาโด
อืม น้องลาดปลาโดหลาย
แม่น สร้างบ่มาลงเนี่ยเนาะกินปลาสังแงงเนี่ย ตัวเนี่ย
อันนี้ปลาแง่บ่มีเลยนี่
มันบ่กินปลากระแยง
อันนี้ไม่ปลาสังแงงเลยเนี่ย
ปลากระแยงตัวเดียวก็บ่มีโอ้ยอุตส่าห์ไปว่าปลากระแยงหลายหลาย
ปลาโดกินหมด
มันไม่ว่าขอนกันว่าเสมอกันถ้าอยู่ใกล้ๆกัน
ผู้เตรียมแต่มาเก็บปลากระแยงโอ้ยว่า
ไม่ไม่ ได้สมปลาโดแท้เนาะได้หลายห่ออยู่ดอกสมปลาโด
ว่านี่จนระบบมือเบิดเว้ย
ยัง
ปลาสังแงงปัก
<laughs> ปลาที่ปลาอย่างท่านพี่ปลาน้อยวะ กุ้งเหรอ โอ้ท่านนี่กุ้ง
พี่พี่กุ้ง
โอ้โห
อันนี้เอาไทย
ครับ
อืม
ได้เครื่องตา
สีนี่ตัวใหญ่สีมัน
ได้เครื่องตาเลย
อืม
ว่า มันเต้น
เป็นปลาน้อยปลากับกุ้งตัวนี้
คนหน้าด่างกูเว้ย
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ปวดเอวเด้เบียกกูฟ้องเลย
โอ้ยพุ่นปลาดุกอยู่บวกพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
เต็นลงน้ำ
พุ่นอ่ะ
ทางทางสีใหญ่ตั้งยังไม่ยาง
กั้นขากั้นขา
ทางนี้ทางปลาคอปลาคอใหญ่ครับนี่ ทางปลาคอใหญ่
ได้เลย
นี่ทางปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ตัวนึง
นี่ทางปลาโด
มันบ่มีป่ามันบ่มีป่า สรุปแล้วมันลูกเสียงพลังดีพุ่น
ปีนี้มันบ่คักเนาะบ่ดัง
บ่ดังเลยบ่ดังเลยปีนี้
เก่าสาใหญ่ค่ำแล้วดังหัวหมู่
โอ้ยบ่ดังบ่ดัง
เมืองสานาห้องนาห้องดำ
ไปเบิ่งของหัวยายบัวพุ่นเอ้ย
บ่บ่บ่มีทางส้นเนาะมันแข่งพุ่นก็บ่มีพวกของไอ้ย่าของอื่นก็บ่มี ปีนี้ น้ำกันเบิด
มันมีเป็นบางมั่ง
อืม
นี่เป็นบางมองยายบัวมันอยู่ฟังน้องลาดมันอยู่น้องลาดมันเข่าเบิดหันเบิดเลย นี่ตัว
นี่ดำสูบแล้วบ่
ยังยัง
เบิ่งของนี่ดำนี่ดำ
ยังทุ่งดำ
แต่เก่าคนดังอยู่เด้
หลายอยู่เด้แต่เก่า
ลายอยู่เขาก็เอาหนีแต่กลางคืนพุ่น
ม่วน
เขาก็
ไก่ทางอยู่
ยังไม่ได้สูบ
ไปขายอยู่บ่แม่
ว่าปีนี้
พูดน้องมาตาย ไม่ได้สูบ
ปลาได้กินปลาได้กินเป็นเมียนมันนี่มัน ก็จะมี
เหลือแต่ปลาหน่อยครับตอนนี้ในสระ
แต่ละไม่ได้จัด
แตงโมพร้อม
นี่ได้บักกอก
เอาละบักกอก
เอาละเขาใส่แล้วล่ะ
มันบ่ถูก
แล้ว
เมื่อวานใส่
แล้วใส่แล้ว
บักกอกแม่ว่าเดี๋ยวใส่
บักกอกมาใส่แต่
โอ้ยต้มปลา
มัน
คอ
มันยังห้วนอยู่มันบ่สูบได้ประกอบน่ะถ้า น้ำกินแล้วมัน
ตามบอกขึ้นมา
มันบ่แซ่บเพราะมันยังเขาจะเอาใส่
เอา โอ้เอาสั่นโอ้เรา
เฮ้
มันมันมัน
แล้วมุเจ้าหดมุเจ้าหดตัวว่าที่แรกว่าใส่บักกอก
เป็นคำเปียกแท่นบ่
ใช่ครับเปียกแห้ง
เพิ่มจักสูบไปเองแล้วประคำเกี่ยว
เอาละ มันสมไอ้หน่อยสดมันยังสมไอ้หน่อยสมมันแซ่บมันผสมมันบ่แซ่บ
เอาละเอาอัน ปลาหมอแม่มาถือหมอหนึ่ง เอาคือว่าเปลี่ยนปลา
โอ้ย
ปลาแม่คือว่าเปลี่ยนปลา
เอาแบบปลา
ตำประกอบเราแค่ตำตำเส้นหมูแดงได้ยังไง
แต่ว่ามันคุณกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เอาไปให้อัน อาจารย์ ไอ้แอล
เดี๋ยวคุณมุ้ยเขาอีก
บ่ขายเดี๋ยวเขาไม่ให้ตำเพิ่นว่าเอามาให้คอยตำเนี่ยจักเก้าบาทเพิ่นว่า
อ๋อตำบัววะ
ตำบัว
อ่า
ไม่เอาไปให้
อ๋อผมผมไม่ตำแล้วคืนนี้
เขาตำแล้ว
ครับ แซ่บอยู่
นะ จักบาทละบ่บ่เอาดอกว่าเอามาให้ตำซื่อๆว่ะ
มันแซ่บหมดเลย
แซ่บอยู่เมื่อคืน
ในซีวินเนาะ
โอ้ยเกิดต้นบัวนี่มามันบ่หมาน
ได้แล้วบอก
แม่เขาคุ้มก็คน
ไปก้นเท่าไหร่มันหนัก ไม่หนักก้นใส่
อันหน้าเสาไฟฟ้า แม่เขาอยู่นี่แหละโลก
นี่นะตะข้องหะนะ
คลองบ้างนะ
แม่น่ะสะพาน
อ๋อ
เอาสุดเล็งเลยได้แม่ ตีแล้วสุดสุดเอาสุดเดียวเลย
เด้
เออข่อยจู้ไปแล้ว
เขาบ่ได้กินโดนแล้ว
สุดยอด อันตุ่ม
ข่อยกระจกได้อยู่เด้
อยู่ในบุญสมัยตะกี้ ในบุญ
กระจกเมื่อไหร่ก็ได้เป็นย่างมาทางนี้โจมมาเอาช้อนช้อนกับอัน โจมมาจกบ่เป็นบาด
อันนี้ปลาโดเบิ่งไปแล้วครับนี่
ปลาตอง
ปลาตองโอเค เรียบร้อย
นี่นี่สาใดมือนี่มีเพื่อน
เดี๋ยวขึ้นก่อนครับจะไปซาได้ โอเคครับผม คลิปนี้พ่อสำเนียงครับผมจาก DUM TV ครับกดติดตามกด subscribe ให้ DUM TV ครับผมพร้อมด้วยครับผม นะครับมื้อนี้เบิ้งซ้ายนี่ครับผม สูบซ้ายนี่ โอ้เดี๋ยวหลายเติบครับ เดี๋ยวหลายเติบวิสานี่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาเลาะทุ่งเบิ้งหมองใดถาเบิ้งติดตามนะครับผมว่าจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเลาะทุ่งมาชาวบ้านชาวนาเขาเจ้าเช็ดหยังต่อเลยครับผม หลักๆกับสูบสระครับผมช่วงนี้ครับผม สระหลายครับผมครับแถวนี้ถ่ายท่านแน่บ่ถ่ายถ่ายบ่ท่านแน่พร้อมครับผม ว่าชาวบ้านเขาเจ้าสูบเนาะ แล้วแต่เขาเจ้าจะสูบครับผม โอเคครับผม คลิปนี้พ่อสนิทครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ เลาะทุ่งครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ